วัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาวางแผนการปั้น ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะ และสำหรับใครที่เป็นสายคุ้มผมขอแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ การันตีจากคลิปร้านคูปองส้มที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด โดยลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแพ็คราคา สิบแปด บาท ได้ถึง หก คูปองส้ม คือถ้าเติมไป เก้าสิบเก้า บาท เราจะได้คูปองส้มกลับมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และผมได้ดีลกับทางร้านขั้นเทพไปแล้วว่า ร้านขั้นเทพจะต้องเป็นร้านที่ขายคูปองส้มได้ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นสายคุ้มระดับ ขั้นเทพ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอาคิงเนาะซึ่งเป็นตัวที่แบบ
聞かれなかったからだ。
อืม ไม่น่าเอาเลยทุกคน แต่แบบก็เอามาแล้วเนาะ เราก็ต้องแบบไปให้สุดไปด้วยกันไปได้ไกลนะทุกคน ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะว่าการ buff ความเร็วต่างๆเนี่ยมันเหมือนโซนิกสอง เอสอาร์เลย
この俺にでかい。
แล้วก็ตัวมันเนี่ยต้องทำห้า
聞かれなかったからだ。
ดาวนะ ความเร็วที่ buff เนี่ยมันถึงจะมากกว่าปกตินั่นเอง คือถ้าไม่ ห้า ดาวเนี่ยเอากาโร่ ยู อาร์ ไปใส่ความเร็วยังดีกว่านะคน แต่ผมก็พยายามคิดปลอบใจหลายๆอย่างเนาะ ซึ่งก็ได้ข้อปลอบใจอย่างหนึ่งทุกคนก็คือคิงมันเป็นระดับ เอส อาร์ บวก หมายความว่า stack เรื่องความเร็วเนี่ยมันจะมากกว่าตัวระดับ เอส อาร์ อย่างโซนิกสองเอสอาร์
何この俺にでかい態度さえ取らなければ
นั่นเองนะทุกคน เออเป็นการหาแบบช่องทางปลอบใจเท่าที่จะหาได้แล้วเนาะ
見逃してやってもよかったのに。聞かれなかったからだ。
แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ดีเลยนะทุกคน เพราะว่าการที่ผมเอา King เอส อาร์ บวกมาเนี่ยทำให้ผมไม่สามารถเล่นศูนย์กลางฝึกฝนได้ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยทุกคนเห็นไหมอ่ะพลังผมอาจจะไปด่าน สามสิบ จริง แต่อาวุธอย่างอื่นเนี่ยผมไปได้ไม่ไกล แน่นอนว่าจริงๆเนี่ยผมมองว่าตัว เอส อาร์ บวกตัวแรกเนี่ยควรจะเป็นสายต่อสู้สักตัวหนึ่งทุกคน เพราะว่าสายต่อสู้เนี่ยถ้าทุกคนดูนะด่านที่ ยี่สิบอะตัวที่ต้องเจอคือแบบตัวตึงอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอโหลดแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวทุกคน คือแบบบอกเลยว่าผมพลาดแต่ก็เฮ้ยไม่ปลอบใจแล้วปลอบใจหลายคลิปแล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนผมให้ดูนะบอสที่ต้องไปเจอเนี่ยสายต่อสู้เนี่ยคือกิ้งก่าใช่ไหมทุกคนเออคือแบบมันสู้ไม่ได้จริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เอส อาร์ บวกตัวแรกเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นสายต่อสู้หน่อยแหละไม่งั้นแบบมันจะเล่นด่านนี้ยากนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นสายอื่นเนี่ยผมว่ามันยังแบบพอไปวัดไปวาได้เนาะเพราะว่าตัว เอส อาร์ บวกดีๆที่น่าเอาเนี่ยอย่างสายเทคนิคมันก็ไม่มีมีแค่คอม้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตีบอสถึงจะเจอตัวโหดเนี่ยเราก็แบบได้แต่ทำใจอุ๊ยไม่โหดด้วยทุกคนด่านที่ยี่สิบเป็นแม่ในร่าง เอส อาร์ จริงหรือเปล่ากดเข้าไปดูซิ เอส อาร์ หมดหรือเปล่าแต่คือต่อสู้เนี่ยเป็น เอส อาร์ บวกนะส่วนสายอื่นนี่ไม่ใช่ทุกคนสายอื่นแบบธรรมดาโอเคเป็นแค่ร่าง เอส อาร์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสายต่อสู้มันเป็นสายเดียวเลยที่แบบแปลกกว่าชาวบ้านทุกคนเออเจอร่าง เอส อาร์ บวกคือแบบอย่างวะเจอได้ไงอะอันอื่นยังแบบเป็นร่างธรรมดานะเท่าที่ผมจำได้อันอื่นยังไม่เจอ เอส อาร์ บวกนะอันนี้คือเจอ เอส อาร์ บวกแล้วเออคือแบบอย่างวะมันสู้ได้ที่ไหนล่ะเออผมสู้ไม่ได้ ซึ่งเราก็ควรจะเอาตัว SR บวกที่มันเป็นตัวสายต่อสู้ไง อันนี้ก็คือแบบจดไว้สำหรับใครที่จะเล่นเซิร์ฟใหม่ก็แนะนำเนาะ เออ เอาตัวสายต่อสู้หน่อยดีกว่า อย่างน้อยมันก็แบกทีมได้ แล้วก็ตัวที่น่าเอาเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะว่า ก็ตัวกิ้งก่าใช่ไหมเนี่ยแหละ ตัวมันดีแบกด่านดีอะไรดีดีหมดเลยนะ สายต่อสู้ตัวอื่นที่น่าเอาก็จะเป็นโกเค็สึตัวนี้ดีเหมือนกัน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรดีแล้ว กาโร่เนี่ยปลดพลังได้เนาะ อ่ะ พูดถึงตัว SR บวกเนี่ยผมมาวางแผนใหม่ดีกว่าเนาะ ถ้าสมมุติผมไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะ คือผมไม่ได้จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะคน คือผมสมมุติว่าถ้าสมมุติผมย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย หรือว่าผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ตัวที่ผมจะเอาผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วทุกคน คือแน่นอนผมไม่เอาคิงหรอก เออ จะเอามาทำไมเนาะ เพราะว่าการ buff ความเร็วให้ตัวมันเองเนี่ย ตรงๆเลยก็คือมันสามารถแก้ได้ด้วยแฟลชประกายแสงร่าง SR บวกเหมือนกันอย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปก่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ผมมองว่าผมจะเอานะ ก็คือจะเป็นแฟลชประกายแสงระดับ SR บวก ก็คือเอาไปแก้อีกทีมเนาะ ก็คือเอาแฟลชประกายแสง SR บวกมาแก้ตัว buff ความเร็วของอีกทีม แล้วตัวกาโร่ ยู อาร์ ผมเนี่ยจะใส่อุปกรณ์เป็นความเร็วแทนก็คือเป็น
聞かれなかったからだ。
เอช พี ความเร็วนั่นเอง แค่นั้นเนี่ยกาโร่ใน turn ที่เจ็ดผมเนี่ยก็จะได้เปิดก่อนนั่นเองนะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ที่ได้ตัวแฟลชประกายแสงร่าง SR บวกแล้วใช่ไหม อีกตัวที่ผมจะเอาก็คือตัวกาโร่ร่าง SR บวกมาปลดพลังให้ตัวกาโร่นั่นเอง สาเหตุที่เอาเพราะว่าเวลาที่เราปลดพลังร่าง ยู อาร์ ทุกคน มันจะได้ความเร็วพื้นฐานเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วพื้นฐานคือความเร็วจาก stack pure ๆนะ stack pure ๆไม่รวมอุปกรณ์นะทุกคน
聞かれなかったからだ。
เนี่ยอย่างคิงเนี่ยคือใส่อุปกรณ์เป็น สามสองสาม
何も隠しているつもりはないんだが。
แต่ถ้าไม่ใส่เนี่ย ความเร็วมันจะเหลืออยู่ที่ ดูซิดูซิ นี่มันจะเหลืออยู่ที่ เท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมายความว่ากาโร่ ยู อาร์ เนี่ยถ้าสมมติ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังปลดพลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็คือบวกมาอีก สิบสี่ แต้ม ถึงใส่อุปกรณ์ไปเนี่ยมันก็ไม่เพิ่มนะ
聞かれなかったからだ。
สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เพิ่มจากอุปกรณ์นะทุกคน อันนี้คือข้อแตกต่างเนาะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยก็ปลดพลังกาโร่ไปเลยไม่ต้องใช้ตัว buff ความเร็วอันนั้นคือคิดผิดนะ เพราะว่าอย่างตัวโซนิกเนี่ยหรือตัวคีที่มีผลเพิ่มความเร็วสิบห้าเปอร์เซ็นต์
この俺にでかい態度さえ。聞かれなかったからだ。
เนี่ยตอนห้าดาวเหลืองใช่ไหม
何も隠しているつもりはないんだが。
มันจะมีผลเพิ่มความเร็วให้ตัวเองอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะโซนิก สิบห้า คิง สิบหก ซึ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่จากความเร็วพื้นฐานไงกาโร่มันพื้นฐานแต่คิงคือรวมอุปกรณ์ไปด้วยหมายความว่าถ้าสมมติผมใส่อุปกรณ์
聞かれなかったからだ。
ใส่แป๊บทุกคนใส่แป๊บลืมลืมว่ามันเร็วเท่าไหร่นะตอนแรกไม่ได้จดไว้ด้วยอ้าวหายอุปกรณ์ความเร็วหายหายไปไหนอะอ่านี่นี่อ๋อไม่มีสีม่วงมันก็เลยแบบอยู่ล่างๆอันนี้ไม่ได้ตีบวกแล้วก็อันนี้อ่ะดูนะทุกคนความเร็วของผมเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสามบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเอออันนี้คือบวกเยอะไงมันบวกหลังเริ่มเกมพวกเอฟเฟกต์ผลต่างๆเนี่ยบวกหลังเริ่มเกมแต่ถ้าเป็นการ
何も隠しているつもりはないんだが。
อะไรนะปลดพลังของกาโร่ยู อาร์ เนี่ยคือมันมันได้ตอนนี้เลยเออมันได้ปลดปุ๊บได้ปั๊บบวกจาก stack พื้นฐานไม่รวมอุปกรณ์นั่นเองอันนี้ก็คือข้อแตกต่างเนาะสาเหตุที่แบบเอาแฟลชมาก่อนเพื่อที่จะลบความเร็วอีกทีมพอลบความเร็วอีกทีมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่มีตัว
聞かれなかった。
buff ความเร็วเราก็เอากาโร่ ยู อาร์ ของเรามาใส่อุปกรณ์ความเร็วแทนเป็น
聞かれなかったからだ。
เอช พี ความเร็วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอากาโร่ร่าง SSR บวกมาปลดพลัง เพื่อที่ว่าถ้าเราไปเจอกาโร่อีกทีมที่ใส่ความเร็วเหมือนกับเราแล้วเร็วเท่ากัน มันจะตัดสินที่ว่าใครปลดพลัง เออถ้าปลดพลังก็ได้ความเร็วเพิ่มมาอีกนิดนึงกาโร่เราก็จะได้เปิดก่อนในรอบที่ เจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ผมคิดว่าถ้าสมมติแนะนำนะก็จะเป็นแฟตกับกาโร่ซึ่งเอาตัวไหนก่อนดีส่วนตัวผมแนะนำเอากาโร่ก่อนละกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าศูนย์กลางฝึกฝนเนี่ยเราเจอกิ้งก่าใช่ไหมตั้งแต่ด่าน ยี่สิบ เพราะเนี่ยเราต้องมีสายต่อสู้มาแบกก็คือตัวกาโร่ร่าง SSR บวกซึ่งมันเป็นตัว damage แล้วก็มีการเพิ่มเม็ด gem ให้ตัวเองคือเป็นตัวที่ พี วี อี ดีกว่าแฟตประกายแสงร่าง SSR บวกนั่นเองทุกคนนี่ให้ดู เอากาโร่หายกาโร่หายนี่อยู่นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้อาจารย์นี่กาโร่อยู่นี่เออเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มี damage ทุกคน เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแล้วก็มีแบบอื้อหือหลายอย่างล้างสถานะตันด้วยนะเจอเกลวินก็ไม่เป็นไรทุกคนนี่แล้วก็มีไม่ย่อท้อมีเพิ่มผลค่า เอช พี ชำนาญคุ้มกายคือแบบได้ทั้งรุกทั้งรับจริงๆทุกคนแต่แฟนเนี่ยเป็นตัวแบบแก้ทางตัว King SR บวกเป็นตัวแก้ทางตัว buff ความเร็วก่อนๆอย่างเดียวเลยเป็น buff ความเร็วด้วยมีไล่โจมตีนิดหน่อยแต่เรื่อง damage มันสู้กาโร่ไม่ได้อยู่แล้วนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราต้องไปสู้กับกิ้งก่าใช่ไหมในศูนย์กลางฝึกฝนก็เอาสายต่อสู้มาอย่างกาโร่ร่าง SR บวกก่อนส่วนแฟนเนี่ยไปเอาทีหลังนั่นเองทุกคนอันนี้ก็คือที่ผมแนะนำเนาะแผนที่แบบถ้าสมมติใครจะเล่นใหม่หรือผมย้อนเวลากลับไปได้หรือผมจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยผมจะเอาตามนี้อ่าและแน่นอนว่าตอนเนี้ยทีมผมก็มีการอัปเกรดนะทุกคนก็คือผมผสานและผมขี้เกียจไปสุ่มหาดวงแล้วคือแบบสุ่มไปก็ไม่น่าได้อยู่ดีผมก็เลยผสานเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยผมติดหลายๆอย่างผมเล่น
聞かれなかったからだ。この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
พี อี ไม่ค่อยไหวแล้วเพราะว่าผมไม่มีตัว damage เลยเห็นเปล่าคิงก็ไม่
聞かれなかっ
damage ขนาดนั้นคือมันมันไม่ได้
ああ、聞かれなかった。
damage เลยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ได้ damage ขนาดนั้นไม่ได้ damage ขนาดนั้นแต่ตรงเนี้ยยัง damage ได้อยู่แรงอยู่หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ああ、期待してるぞ。この俺にでかい態度さえ取らなければ
เนาะถ้า เอชพีแบบสูง
見逃してやってもよかったんだがな。
เพราะฉะนั้นผมก็เลยปลดพลังมาแบกด่านนั่นเอง
戦う前か。
ซึ่งด่านที่ผมไปแบกเนี่ยคือนี่ทุกคนวิจัยอามีฮีโร่ปีศาจด้วยตอนแรกฮีโร่ปีศาจเนี่ยผมติดที่เลเวลสิบนะด่านที่สิบเนี่ยผมติดไปไม่ได้แต่พอผมมีตัวโซนิกปุ๊บผมไปยี่สิบหกเลยเอ๊ยไม่ใช่ด่านสิบดิน่าจะน่าจะด่านประมาณสิบกว่าๆเออสิบกว่าๆแต่พอผมมีโซนิกปุ๊บผมสู้ฝั่งฮีโร่ได้แบบไปไกลจนถึงยี่สิบหกเลยจนถึงตรงเนี้ยคือตันแล้วสู้ไม่ไหวแล้วแต่ถ้ามีพวกแบบกิ้งก่าใช่ไหมอะไรมาแบกเนี่ยก็ดีเออมีกิ้งก่าใช่ไหมแต่ผมไม่มีไง ก็อย่างที่บอกเนาะกาโร่ก็เป็นสายฮีโร่อีกเออเป็นเผ่าฮีโร่อีกก็ก็ไม่ได้มาแบกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่ายังไงผมมองว่าเราเน้นแบบ meta กาโร่ดีกว่าเออ meta กาโร่ก็ตามที่บอกเนาะแฟตกาโร่มาปลดพลังแล้วก็มาล้างความเร็วอีกทีมแต่ว่าในกรณีที่เราเลย meta กาโร่ไปแล้วเนี่ยผมมองว่าตัวกิ้งก่าใช่ไหมก็ยังเป็นตัว top form อยู่ดีหรือว่าจะเป็นโกฮิสึก็ top form เหมือนกันสองตัวนี้เลยสายต่อสู้เหมือนกันปีศาจเหมือนกันแบกด่านได้ดีทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าสายต่อเอ๊ยเผ่าฮีโร่เนี่ยเรามีคอปู่บอมแล้วไงมันก็เลยเล่นง่าย
聞かれなかったからだ。
แต่ปีศาจเนี่ยเราไม่มีคอไงเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันไม่มีแจกคอปีศาจดีๆสักอันหรือใช้กิโลกิโลเป็นคอร่าง SR เนี่ยมันก็ไม่ขนาดนั้นเออไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือประมาณนี้เนาะแผนการเอาตัว SR บวกถ้าสำหรับใครที่จะไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรยังไงแล้วก็การใส่อุปกรณ์ก็ ประมาณนั้นทุกคน ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาแชร์เทคนิคตีบอสกิลนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยผมบอกกับลูกกิลแล้วว่าวันเนี้ยเราจะมาตีบอสกิลกัน ถ้าสมมติบอสไม่ตายเนี่ยก็ซื้อตั๋วตีเพิ่มไปเรื่อยๆ เออประมาณ สี่ห้า ทีอะไรเงี้ยได้ตีให้ตายภายในวันนี้ทุกคน ซึ่งวิธีตีก็ง่ายๆทุกคนทีมหลักของผมเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันไม่มีตัวตีบอสนะ ซึ่งตัวตีบอสจริงๆเนี่ยมันจะต้องเอาตัวหนึ่งมาแทน ก็คือผมจะเอาเป็นตัวนี่มาแทนบิทคิงมาแทนเนาะเป็นแบบนี้อ่าแต่ว่าตัวอื่นเหมือนเดิมจริงๆหน้ากากหวานก็ดีนะแต่ว่าพลังมันไม่พอทุกคนคือมีกาโร่กาโร่ตีธรรมดาพออันนี้ ulti อันนี้ ulti อันนี้อันนี้โอ้ได้อยู่หน้ากากหวานได้อยู่นี่หว่าไหนดูซิเออทีมว่างอยู่คือมีเจนอสไงแต่เจนอส damage มันไม่ได้แรงเปล่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โฮเจนอสไม่น่าตีถึง
速やかに正義を執行したまで。
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะเพราะเนี่ยผมก็ปั้นตัวนี้หน่อยเออปั้นได้หรือเปล่าไหนดูซิโอเคปั้นไม่ไหวทุกคนใช้ใช้ตาไม่พอเพราะฉะนั้นผมเอาเป็นแค่บิทคิงแล้วกันเนาะซึ่งวิธีก็ง่ายทุกคนสลับอุปกรณ์สลับเลยอานี่เอามาใส่ตัวบิทคิงตีบอสตีบอสเนี่ยนี่ใส่เลยทุกคน
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
โจมตี โจมตีโจมตีโจมตีไปดีเสร็จปุ๊บก็ไปตีบอสกันทุกคนซึ่งเทคนิคตีบอสอย่างหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยเราต้องบอกสมาชิกกิลด์ก่อนว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราจะตีบอสนะให้ทุกคนมาทำการสำรวจแล้วก็ตีพวกกิกกี้พวกเนี้ยให้หมดเพราะว่าการตีกิกกี้พวกเนี้ยมันจะได้กองทุกคนนี่เพิ่ม damage ตรงนี้ได้ตรงนี้นะเออตรงเนี้ยก็คือบวกไปเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเราตีตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราไปตีบอสเลยนะเราต้องรอให้เพื่อนในกิลด์มาตีด้วยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยจะบวกตามแบบเรื่อยๆอะเออถ้ามีใครมาตีมันก็บวกเรื่อยๆนั่นเองนะอย่างเนี้ย สี่สิบจุดห้า ใช่ไหมถ้าสมมุติผมตีเพิ่มอะเดี๋ยวผมตีเพิ่มให้ดูนี่ตีเพิ่มให้ดูนะดูซิจะได้เท่าไรเฮ้ยแพ้แพ้ได้ไงอ๋อไม่รู้สร้างไม่ได้ใส่ของอืมจริงเปล่าเนี่ยโอ้โฮขาดอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ตายแล้วตีตีแล้วต้องตีให้สุด <chuckles> ตีให้ดูเมื่อกี้ สี่สิบจุดห้า ใช่ไหมเดี๋ยวผมตีให้ดูนะว่ามันจะได้เท่าไรนี่ไงไม่ต้องตีก็ได้นี่หว่าหลังตีขับไล่สร้าง damage แก่บอสเพิ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันเพิ่มจริงหรือเปล่าเออพิสูจน์ให้ดูนี่เรียบร้อยนะเพิ่มแน่นอนจาก สี่สิบจุดห้า เป็น สี่สิบเอ็ด นะส่วนนี้ก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันตีตัวไหนก็เหมือนกันแหละโอเคเห็นเปล่าเป็น สี่สิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอให้เพื่อนในกิลด์มาตีให้ครบก่อนทุกคนซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนในกิลด์จะตีมาครบไหมแต่ว่าคนทุกคนเนี่ยจะได้ตีฟรีคนละสามครั้งก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกิลด์ผมเนี่ยมีอยู่ที่มีคนอยู่ที่เท่าไรสามสิบสอง สามสิบสองคูณ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณ สามสิบสองบวกสิบหก ก็เป็น สี่สิบแปด เออเราก็รอแบบจนกว่าจะครบ สี่สิบแปด ซึ่งอันเนี้ยเห็นเปล่ามันยังไม่ครบเลยซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้เออเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงแล้วเออหรือเราจะรอจนเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงค่อยมาตีก็ได้นะเผื่อเพื่อนมาตีกันครบจนเป็นสี่สิบแปดแต่อย่างผมเนี่ยผมไม่รอแล้วสี่สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวผมมาตีเลยกันนะคือวันนี้เรานัดกันเนาะว่าเราจะมาตีบอสกันซึ่งผมก็จะตีบอสเลยเฮ้ยทำไมเหลือ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเหลือเยอะเนี่ยเหลือเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ๆเฮ้ยอ้าวบอสตัวนี้แตกแล้วเหรอเฮ้ยผมนัดมาตีบอสตัวนี้ทุกคนอ้าวแล้วแตกแล้วเหรออะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ทันตีเลยทุกคนโอ้โฮอะไรวะ What the fuck เฮ้ยตีกันแบบยุบยับโอ้โฮซื้อกัน ห้าเจ็ด ทีโอ้โฮ อุ้ยผมผมบอกว่าแค่ห้าครั้งก็พอป่ะนี่เจ็ดเลยเหรอเฮ้ยเยอะไปปะเนี่ยโอ้โหแล้วตีแบบตีไม่ครบด้วยนะตีแค่ยี่สิบสองคนจากสามสิบสองคนแล้วแตกเลยเฮ้ยสุดมากสุดมากผมยังไม่ทันตีเลยอะ โอ้โหนี่เลยคนนี้ ulti เสร็จปุ๊บอันนี้ไล่ ulti อันนี้ก็ ulti เพิ่มทีมอื่นอื้อฮือสุดมากสุดมาก โอ้โฮสุดจริงแต่ละคน เฮ้ยตีก็แตกแล้วสุดยอดลูกกิลแบบโหดมากแล้วก็รีบตีกันจัง <chuckles> ผมลืมบอกลูกกิลมั้งเนี่ยว่าให้ตีตอนแบบหลังๆผมบอกว่าให้รอเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ไม่ได้บอกเวลาจริงๆเนี่ยหลังหนึ่งทุ่มสองทุ่มค่อยมาตีก็ได้แต่ลูกกิลรีบตีมากเลยแบบนี้ก็แบบอืมเสียดายเสียดายเออเพราะว่าถ้าสมมุติผมมาตีแบบตีพร้อมกันเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยบอสตายแล้วบางคนอาจจะได้ไม่ต้องซื้อถึงเจ็ดทีไงเพราะว่าซื้อเนี่ยมันเสียเพชรด้วยประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเพชรมั้งผมจำไม่ได้เออซื้อเยอะก็เสียเยอะไงจริงๆเนี่ยน่าจะนัดมาตีพร้อมกันเนาะพอตีพร้อมกันปุ๊บอาจจะแบบทุกคนตีแค่สามครั้งก็แตกเงี้ยอาจจะไม่ต้องซื้อถึงเจ็ดก็ได้นะเออก็ประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยคือแตกแล้วนั่นก็เป็นบอสเกริวกันชูปแล้วผมยังไม่ไม่เตรียมพร้อมมาตีบอสตัวนี้เลยอันนี้ผมจะไหวไหมเนี่ยลองหน่อยแล้วกันเนาะลองเชิงลองเชิงนี่ก็ตัวแท้งยืนหน้ายืนหน้าเนาะส่วนคิงก็ buff เอ๊ buff บีดคิงตีเอากาโร่ยืนหน้าแล้วกันเพราะว่ากาโร่เนี่ยมีไม่ย่อท้อสามตัวเนี้ยมันมีแบบไม่ย่อท้ออันนี้มีไม่ดับที่เหลือมีไม่ย่อท้อก็เอามาแทงได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัว damage ยืนตรงนี้เพราะว่าบอสตีตัวเนี้ยบอสมันจะตีเรียงเป็นแบบเนี้ยหนึ่งตัวนี้อ่าถ้าตัวนี้ตายก็ตีตัวนี้ตัวนี้ตายตีตัวนี้แล้วก็ไล่ไปตัวนี้ไล่ไปแถวหลังประมาณนี้ทุกคนซึ่งผมก็จะแบบนี้เลยคิงยืนแท้งบิดคิงไล่โจมตีโซนิกตีแรงสุดยืนแบบนี้ ไปครับผมดูกันว่าจะได้เท่าไหร่เออนี่อ่ะตอนนี้ผมว่าทีมก็ perfect อยู่เหมือนกันนะ อุ้ย เฮ้ยโลแตกแตกหมด อะไรครับเนี่ย แตกหมด ไม่ไหว โอ้บอกแล้วไม่ได้ทำใจแรงเกิน เนี่ยผมก็จัด combo ตามนี้คนคิงไม่ใช้พลังตัวนี้ใช้พลังสองแต้มอันนี้ใช้พลังสองแต้มนี้ใช้พลังสองแต้มแตกเอ้ยไอตัวนี้ใช้พลังสิอันนี้ไม่ใช้พลังอันนี้ให้ตีธรรมดาเพราะว่า damage ulti เท่ากับตีธรรมดาไม่สิตีธรรมดาแรงกว่าด้วยเออเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ตีธรรมดาไป แต่ตอน พี วี พี นี่คือลงตัวมาเลยนะเปลี่ยนเป็นเมนูซ่าแล้วก็ใช้พลังสามตัวก็คือสามแบบเมนูซ่าโซนิกแล้วก็ตัวกาโร่ส่วนนี้ก็คือยืนปล่อยระเบิดไปเฉยๆไม่มีอะไรนี่ประมาณนี้อันนี้ก็ตีบอส ไม่ไหวแตก โอ้โห ไม่ไหวจริง บอสตัวนี้ผมสู้ไม่ได้เนี่ย ต้องมีดักชายเออต้องมีดักชายจากกิจกรรม อ้าวผมลืมพูดไปเนาะตัว SSR บวกเนี่ยจริงๆตัวที่ดีที่สุดถ้าสุ่มได้นอกนอก meta กาโร่นะก็คือตัวกิ้งก่าใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยมัน คือตอนเนี้ยมันจะหมด meta กาโร่แล้วหรือเปล่าอาจยังยังเหลืออีกนานเลยเพราะฉะนั้นก็เอาตามสูตรนั้น แต่จริงๆเนี่ยโอเคไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วแตก แต่จริงเนี่ยเกมก็มีแจกซุปเปอร์ดักชายอยู่เราอาจจะไม่ต้องสุ่มกิ้งก่าใช่ไหมก็ได้เอาดักชายมาแบกก็ได้นั่นเองนะสายต่อสู้เหมือนกันแต่แค่ตัวดัวไอตัวฮีโร่ปะทะปีศาจเนี่ยอาจจะแบกทีมฮีโร่ไม่ไหวเอ้ยแบกทีมปีศาจไม่ไหวเพราะว่าตัวดักชายอยู่ทีมฮีโร่นั่นเองทุกคนไหนได้แค่สี่เองทุกคนอันดับอ่ะได้ที่โหลด้วยอ่ะเดี๋ยวตีต่อดูซิเฮ้ยผมลืมดูว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์มันต้องดูด้วยลดไปกี่เปอร์เซ็นต์เอาใหม่เอาใหม่ยังได้อีกทีนึงยังได้อีกทีนึงดูซิได้กี่เปอร์เซ็นต์เอาจริงนะลูกกิวผมโหดๆทั้งนั้นเลยผมรู้สึกเป็นแบบกากสุดในกิวอะ เออแบบเหมือนอย่างที่บอกเนาะเหมือนอนิเมะสักเรื่องนึงที่แบบหัวกิวหัวปาร์ตี้คือกากากแต่ลูกกิวอย่างเก่งอย่างแบกอะไรแบบเนี้ย แปดแปดจุดห้าแปด มาดูซิลดเท่าไหร่คือผมเนี่ยน่าจะเป็นโลเวแล้วคือน้อยสุดดูซิว่าคนน้อยสุดจะตีลดเท่าไหร่ แปดแปดจุดห้าแปด ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แปดแปดจุดห้าแปด ได้สูงสุดด้วย แปดแปดจุดห้าแปด แปดแปดจุดห้าแปด ลดมา สอง ศูนย์จุดสองหนึ่ง ศูนย์จุดสองหนึ่ง คูณสาม คือ ศูนย์จุดหกสาม ศูนย์จุดหกสาม คูณสมาชิกกิลด์ทั้งหมดคือ สามสิบสอง ใช่ไหม ก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดหกสาม ก็ประมาณ สิบแปด ประมาณยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าจะตีให้แตกต้องแบบตีกันแบบ ห้า เท่าจากอันเนี้ย อันนี้คือ อ๋อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือตีทีเดียว ตีทีเดียว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตีสามครั้งก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าซื้อตั๋วเพิ่มอีก โอเค พรุ่งนี้ตีบอสตัวนี้แตกแล้ว เดี๋ยวผมนัดลูกกิวเลย เออ พรุ่งนี้ตีแตก เพราะว่าผมเนี่ยตี ตีกากสุดในกิวแล้ว อ่า อาจจะไม่ใช่ หรือเปล่า เออ มากกว่านิดนึง บางคนอาจจะไม่ได้ใช้บีดคิง เห็นปะ ไม่ได้ใช้บีดคิง มันก็ตีไม่แรง มันต้องบีดคิง เออ อุ๊ย มีตัวฟีนิกซ์มาแทงด้วยดีจุง ผมไม่มี แต่ผมมีบีดคิงไง แต่ถ้าเขาใช้บีดคิงเขาน่าจะแบบพอๆกัน เออ ก็คือได้ประมาณเหมือนกันอะ รอบละ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามรอบก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตีสามรอบถูกไหม หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ คูณสมาชิกกิลด์ทั้งหมดก็คือ สามสิบสอง ผมขอใช้เครื่องคิดเลขแล้วกัน เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ โอเค หนึ่งจุดแปดสาม คูณ สามสิบสอง ได้ ห้าสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีแบบซื้อตั๋วกิลด์ท้าสู้กิลด์เพิ่มคนละสามใบ บอสแตกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยตีพรุ่งนี้ได้เลย เออ ตีได้พรุ่งนี้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมบอกแล้ว คราวนี้คือแบบให้มาตีอันนี้กันก่อน พอตีอันนี้เสร็จแล้วเราค่อยมาตีบอสกันตอนประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วกัน ไม่งั้นบางคนอาจจะซื้อแบบเจ็ด จริงๆซื้อคนละสามก็ได้แล้ว ใช่ไหม สามบวกสามก็ได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พูดไปเนาะ ก็คือประมาณนี้ เทคนิคตีบอสกิล พรุ่งนี้แตะแน่นอน อ่า แล้วก็เรื่องต่อราคานี้ก็มีคนไม่ต่อไหม อ้าว น้องหกแปดห้าหายพี่หายไปหนึ่งวันแล้วไปไหนคนนี้เล่นบ่อยนี่ คนนี้ท็อปเซิร์ฟนี่หายไปไหนวะ เดี๋ยวต้องทักไปหน่อยละ แล้วก็ แบงค์ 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 อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย ฮอนเหรอ แบงค์ฮอนศูนย์เหรอ อ่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เออ ไหน ไหนก็มาดูหน่อยแล้วว่ามีใครต้องเตะบ้าง แต่ หกแปดห้า นี่ขอรักไว้ก่อน เพราะว่าคุยกันทุกวัน แล้วก็หายไปไหนไม่รู้ เขาไม่ได้แจ้งหรือแจ้งเนี่ย ผมไม่ได้ไปอ่านแชทเลยช่วงนี้ เออ ช่วงนี้แบบว่า ไม่ค่อยว่างนะ มีคลิปหลายคลิปอัดเลย จริงๆเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมก็ลังเลอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดี คือคลิปหน้ากากหวานระดับ ยู อาร์ บวก ซึ่งเป็นตัวละครซีซั่นสามตัวแรกที่เข้าเกม ซึ่งผมมาเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะ กำลังทำสไลด์อยู่ แต่แบบผมก็คิดอยู่ว่าจะทำคลิปดีไหมนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมีคลิปหลายคลิปที่ต้องทำเนาะ แล้วก็ตัวหน้ากากหวานระดับ ยู อาร์ บวก มันเป็นตัวซีซั่นสาม แต่ไม่มีเสียงพากย์ เออ มันไม่มีเสียงพากย์ทำผมรู้สึกแบบ เออ ไม่ดีเลย ไม่อยาก ไม่อยากทำเลย คือแบบเหมือนอยากเลิกเล่นอะ เออ คือแบบ คือเกมจะเดินทางไปในทางนี้จริงเหรอ คือไม่มีเสียงพากย์แบบนี้จริงๆเหรอ เออ คือเป็นอะไรที่แบบเศร้ามาก เศร้าจริงนะ อืม แล้วก็ผมทำคลิปทดสอบแล้วเนาะว่าตัวหน้ากากหวานระดับ ยู อาร์ บวกอะ มัน มันฮิวแต่มันก็ มันก็ไม่ควรข้ามตัว ตัวโบรอส ยู อาร์ บวกอะ โบรอส ยู อาร์ บวกก็ยังดีกว่า เออ ถ้าทีมฟูลมันอาจจะเอามาใช่ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไอ้จำนวนที่ฮิวไปเนี่ย มันไม่เท่ากับ damage ที่เราเอาตัว damage มาใส่ในทีมอะ get เปล่า เออ คือเอาตัวเจนอสร่าง ยู อาร์ บวกมาใส่ในทีมน่าจะทำ damage ได้มากกว่าการฮิวของตัวหน้ากากหวานระดับ ยู อาร์ บวก อันนี้ผมยังไม่ทำคลิปทดสอบเลย เดี๋ยวไปทำเดือนหน้าแล้วกันเนาะ แต่ผมคิดว่าดีกว่า เออ ยังไงก็เดี๋ยวรอทดสอบแล้วกัน แต่ผมคิดว่าคลิปหน้ากากหวานระดับ ยู อาร์ บวกผมอาจจะไม่ทำ เพราะว่าผมรับไม่ได้จริงกับการที่เกมตัดสินใจแบบเดินมาทางเนี้ย เออ คือแบบไม่ใส่เสียงพากย์เนี่ย คือรับไม่ได้จริงนะ เป็นอะไรที่แย่มากนะ อ่า คนนี้ คนนี้ไม่อยู่ คนนี้ไม่อยู่เหรอ อ้าว คนนี้เลิกเล่นเปล่าเนี่ย ยังเป็น Silver อยู่เลยไม่ข้ามมาโก๊ เออ ทำไมอะ อืม เป็นศูนย์ด้วย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ขออนุญาตเตะแล้วกัน เออ ขออนุญาตเตะนะ ไล่ออกนะครับ อ่า เรียบร้อย แล้วก็มีอีกไหม มีอีกไหม ไหนดูซิ จริงๆ ช่วงนี้มีคนทักผมมาเยอะเลยนะว่ากิลว่างเปล่า จริงๆ ทักคุณเฟียวฟ้าวได้เลยนะ คุณเฟียวฟ้าวเป็นรองหัวกิล แล้วก็ขอเป็นคนที่คอยเตะคนตลอดเลย เออ คอย คอยแบบจัดการตลอด ใครแบบออนนานไม่เล่นเกิน ยี่สิบ อะไรเงี้ย แต่ว่าสาเหตุที่ไม่เตะคนเมื่อกี้อาจจะเพราะว่า เอ่อ อาจจะไม่ได้เข้ามาเช็คมั้ง เออ อาจจะยังไม่ได้เข้ามาเช็ควันนี้ ไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่เขาเช็คตลอดนะ อ้าว คนนี้ active ยัง ยี่สิบสี่ อยู่เลยนะเนี่ย เอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว หรือรอตีบอสกิล ไม่รู้เหมือนกัน เอาไงดี เดี๋ยวรอคุณเฟี้ยวฟ้าวมาแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะเตะคนที่แบบเป็นศูนย์เลยแล้วกันก่อนนะ แล้วก็แบบ อืม แต่คนนี้ขอรักไว้ก่อนแล้วกัน เพราะคนเนี้ยคือ เนี่ยเห็นเปล่า top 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 อยู่ top rank อยู่ แสดงว่าเขาก็มาเล่นอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ว่าง เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่คนที่คอมเมนต์บอกว่าเพิ่งตื่นไหม ไม่รู้เหมือนกัน เห็นช่วงนี้เขาบอกว่า อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง อะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมรอทักก่อนแล้วกันเนาะ แต่ผมคิดว่าเขายังเล่นนะ เพราะว่ายัง เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบ เออ เล่นอยู่อะไรเงี้ย อะ เดี๋ยวรอดู รอดูแล้วกัน แล้วก็ในส่วนที่อัปเดตมีอะไรอีกไหมนะ ไหนดูซิ เรื่องแผนเอาตัวละครก็พูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า แน่นอนว่า support เจน้อยเนี่ยผมเอาอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมก็ทำคลิปบอกทุกคนแล้วนะว่ารอก่อน รอก่อน เออ เดี๋ยวผมประกาศเอาเมื่อไหร่เดี๋ยวจัดเมื่อนั้นนะ แล้วก็ เรื่องเกวินตอนนี้ก็ถึงฝึกพิเศษขั้นที่สี่แล้ว มีคนรับไปแล้ว สามสิบหก อัน ซึ่งผมยังทำอันนี้ไม่ได้เลยนะ สมุดค่ายรบเนี่ยยังทำไม่ได้นะ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไงก็ไม่มีอะไรทุกคน เราต้องมีแผ่นสักแผ่นก่อน เสร็จปุ๊บกดปุ่มชาร์จพลังแล้วก็อัพให้เป็นเลเวลสี่ หรือไม่ต้องมีอันเดียวเลเวลสี่ก็ได้ทุกคน นี่สมุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยรางวัลสมุดเห็นปะ เนี่ย เนี่ยถึงเลเวลหนึ่ง วิธีทำให้เลเวลหนึ่งก็คือมีให้ครบสี่เลเวลอะ เออ ก็คือจะทำอันเดียวเป็นสี่เลเวลเลย หรือว่าจะมีอีกอันนึง อย่างเช่นอันนี้เป็นโจมตีใช่ไหม อาจจะมีป้องกัน อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ เดี๋ยวดูซิ นี่หรืออาจจะมีอีกอันนึง เนี่ยอาจจะมีอันนี้อีกอันนึง แล้วก็อัพเป็นเลเวลหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่เงี้ย ก็ได้เลยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งถ้าถามว่าไอ้พวกแผ่นนี้หาจากไหน มันอยู่ด่านฝันร้าย เออ ด่านฝันร้ายเนี่ย เปิดให้ดู นี่เห็นปะ ตัวละครผมยังเดินยุบยับยุบยับอยู่เห็นปะ อื้อหือ มันน่าหยิกแก้มจริงๆนะแต่ละตัว นี่ก็คือด่านฝันร้ายทุกคน นี่ไป นี่ลอยผ่าน สวัสดีครับ ดรจีนัท บ๊ายบาย อุ้ยกองสมบัติเยอะจัง นี่ก็คือมาฟาร์มตรงนี้มันก็จะมีได้อยู่นะ ลูกการฟาร์มหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะได้พวกเศษอะไรบ้าง ได้เศษไว้สุ่มอะไรเงี้ย ได้เศษไว้แลกแต้ม แล้วก็พวกกล่องหีบสมบัติเนี่ยจะมีได้ของอยู่เห็นปะ นี่ เห็นปะ ได้อยู่ ได้ของอยู่ นี่หีบนี้จะได้นี้เลย ได้นี้มา อ่า แล้วก็อันนี้ได้ตั๋วด้วยเห็นปะ แล้วก็เวลาฟาร์มไอตัวละครพวกเนี้ยมันจะได้อันนี้มาด้วย เหรียญค่ายรบเอาไว้แลกของต่างๆ แล้วก็ เนี่ย แล้วก็อันนี้ด่านแรก ด่านแรกเมื่อกี้มันจะได้พวกไอ้ค่ายรบเลยใช่ไหม แต่ด่านที่สองเนี่ยมันจะได้เป็นเศษทุกคน นี่ได้เศษ อันเนี้ยเอาไปอัพชิ้น ไปอัพการ์ด buff อันแรกที่ได้ด่านเมื่อกี้ เออ มันก็จะได้เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะใช้สิบอัน ซึ่งอันเนี้ยให้มาสิบอันก็ได้หนึ่งเลเวลแน่นอนอยู่แล้วทุกคน เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับ quest เกวิน อันนี้ผมอาจจะไม่ชินคำเท่าไหร่นะ พูดติดๆขัดๆในส่วนนี้ เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยผมไม่ ไม่ค่อยเล่นเลยทุกคน ไม่ค่อยแบบไม่เคยเข้ามาเล่นเลย จริงๆพวกฟีเจอร์อัพพลังอะไรต่างๆ หรือ หรือแบบพวกการใช้ rune อะไรวะเนี่ย ผมไม่ค่อยศึกษาเลยทุกคน ผมเน้น draft อย่างเดียว draft pure ๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ ไม่ใช่ทุกคนหรอก ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกน่าจะรู้ว่าผมมาใส่ draft นี้ เออ สายเล่นอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ อืม อาจจะไม่ได้เน้นแบบ พี วี พี เนาะ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วผมก็เน้นบ้าง แต่อาจจะไม่สุดประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาทำกันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็คือสุ่มเกลือ สุ่มเกลือทุกคนมา สุ่มเกลือกัน นี่ ไม่ใช่นี้ อันนี้ นี่ไหนดูซิ โซนรางวัล โซนลดราคาสิจำกัดเวลา แล้วก็อันไหนนะ นี่ อันนี้ อันนี้ อ๋อ ผมขอเตือนอย่างหนึ่งเนาะ วงล้อปลุกตื่นเนี่ย อย่างที่คนรู้เนาะว่ามีได้จักรพรรดิราชาซอมบี้แมน ซึ่งให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำเป็นซอมบี้แมนนะ เพราะว่า meta กาโร่จะอยู่ยาวๆเลยเนาะ ก็คืออยู่เดือนหน้า ก็คือเกโร ยู อาร์ แล้วก็เจนอส ยู อาร์ แล้วพอถึงโบลอนเนี่ยค่อยเล่นไม่ได้ คือมันจะเล่นได้ สอง เดือนนิดๆ อ่า สอง เดือนนิดๆเนี่ย การที่เราจะชนะหรือแพ้เนี่ยมันตัดสินกันว่าใครเปิดก่อน ซึ่งก็เลยแนะนำว่าเป็นซอมบี้แมน buff ความเร็วไปเลยนั่นเองนะคน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า support เนี่ยมันจะมีตัว buff ความเร็วมาเสมอ ซึ่งผมคิดว่าถัดจากยุงเนี่ยก็น่าจะเป็นซอมบี้แมนอยู่แล้ว แต่ว่ามันน่าจะมาหลังจากที่เราได้โบลอนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนั้นก็เล่นไม่ได้ แต่ถ้าเอาตอนเนี้ยคือได้เล่นก่อนนั่นเองทุกคน หรือจะเอาคอเด็กไปแบกทีมฮีโร่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ เออ แล้วแต่เลยว่าเราอยากได้แบบไหน เสียงเกมบั๊กอีกแล้ว เสียงเกมไม่หาย โอเคทุกคน งั้นเราก็ไปวัดดวงกันต่อเนาะ อ่า วัดดวงกันต่อ อ๋อ แล้วมีคนถามด้วยแพ็คนี้คุ้มไหม ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะ ใครที่คิดว่าไม่คุ้มก็ลองมาคอมเมนต์บอกเหตุผลได้ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเรื่องราคาเพชรจริงๆ แต่ผมมองเนี่ยคือ เก้าพันสี่ร้อย สามร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห หนึ่งบาทได้สามเพชร ผมว่าน่าจะคุ้ม เพราะว่าปกติเนี่ย หนึ่งแบงค์เขียวได้สิบเพชรป่ะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าหนึ่งแบงค์เขียวได้สิบเพชร ก็ อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดี๋ยวหรอก ไหนดูซิ หนึ่งแบงค์เขียวได้สิบเพชร หมายความว่าหนึ่งแบงค์เขียวเนี่ยคือห้าบาท ห้าบาทได้สิบเพชร ก็คือหนึ่งบาทได้สองเพชร หนึ่งบาทได้สองเพชร แต่แบงค์เขียวมีโปรคูณสองนะ โปรคูณสองก็หนึ่งบาทได้สองเพชร ก็เป็น ศูนย์จุดห้า บาทได้สองเพชร แปลว่าหนึ่งบาทได้สี่เพชร ถ้าหนึ่งบาทได้สี่เพชร สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็ต้องได้ประมาณ หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสอง อ๋อ เทียบไม่ได้ เทียบไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ย สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ย มันเป็นราคาที่ไม่ได้ใช้คูปองส้มซื้อ แต่ว่าไอ้แบงค์เขียวเนี่ย มันคือหนึ่งแบงค์เขียวเท่ากับหนึ่งคูปองส้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือใช้หนึ่ง ใช้คูปองส้มซื้อนั่นเอง เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งคูปองส้มก็จะได้สี่เพชร ถูกไหม เอ่อ เพราะว่าหนึ่งแบงค์เขียวได้สิบ แล้ว แต่ว่ามีคูณสอง อืม ก็คือใช้ ศูนย์จุดห้า คูปองส้ม หนึ่งคูปองส้มเท่ากับยี่สิบเพชรละกัน หนึ่งคูปองส้มเท่ากับยี่สิบเพชร อันนี้ใช้เจ็ดสิบคูปองส้มก็ต้องได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร ถูกไหม โอเค อันนี้ไม่คุ้มแล้ว เออ ใคร ใครที่แบบเผลอซื้อเพราะผมบอกว่าคุ้ม อันนี้ต้อง sorry ด้วย แล้วก็ขอโทษด้วยนะ เออ แบงค์เขียวแลกโดยตรงน่าจะคุ้มกว่า ใช่ไหม ว่าอันนี้ใช้ ห้าสิบ คูปองส้ม อันนี้ผมไม่รู้นะว่าราคาใช้คูปองส้มกดซื้อจริงมันเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอก อันนี้แค่ Android Android เนี่ยมันราคาจะแรงกว่า iOS ใช่ ใช่ไหม จากที่มีคนมาคอมเมนต์เนาะ ก็ห้าสิบ แบงค์ส้ม ห้าสิบ แบงค์ส้ม เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ร้อย หาร ห้าสิบ แบงค์ส้ม ก็ราคาเนี่ยจะตกอยู่ที่ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เก้าพันสี่ร้อย หาร ห้าสิบ คูปองส้ม ก็จะได้ หนึ่ง คูปองส้มเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เพชร โอเค อันนี้คุ้มกว่าแล้ว โอเค เมื่อกี้ผมคิดในใจอาจจะแบบมั่ว เออ แต่เนี่ยคือคิดละคำนวณแล้ว เก้าพันสี่ร้อย หาร ห้าสิบ คูปองส้ม ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เพชร หนึ่ง คูปองส้มได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เพชร อันนี้ หนึ่ง คูปองส้มได้ สอง แบงค์เขียว เพราะว่ามันมีโปรคูณสอง สอง แบงค์เขียวเท่ากับ ยี่สิบ เพชร ก็ หนึ่ง คูปองส้มเท่ากับ ยี่สิบ เพชร สรุปแพ็คนี้คุ้ม คุ้มมากเลย คุ้มแบบ เก้า เท่าอ่ะ เก้าจุดเก้า เท่า คุ้มกว่า เก้าจุดเก้า เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคุ้ม ซื้อได้เลยนะ สำหรับใครที่ต้องการเพชรก็สามารถซื้อแพ็คนี้ได้เลย เออ อันนี้มันขายทุกเดือนไหม ถ้าขายครั้งเดียวอะ ถ้าขายทุกเดือนเนี่ยผมซื้อทุกเดือนนะ เออ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ซื้อกัน ต่อไปเรามาสุ่มแพ็คดีกว่าเนาะ เรายื้อเวลาแบบทำใจมานานแล้ว หลายคนอาจจะงงไหมผมพูดนู่นพูดนี่ก่อนสุ่มทั้งที่จะสุ่มทั้งนาน ยื้อเวลาทุกคน มันจะเกลืออีกแล้วหรือเปล่า เออ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าดวงผมเป็นยังไง เฮ้ย ไป ทำใจเสร็จแล้ว ถึงได้เพชรอีกก็นะ นะ หนึ่งใบเหมือนเดิม โอเค ดวงก็ยังเกลือเหมือนเดิม อืม หนึ่งใบเพชร หนึ่งใบเพชร สิบสองใบได้ครั้งเดียว <laughs> นะ ก็เดี๋ยวรอดูทำสรุปแล้วกัน เราเหลืออีก หก วัน มันถึงวันที่ สิบสาม มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ก็มาดูกันว่ามันจะได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย อ่า จำนวนที่ซื้อทั้งหมดเนี่ย มันจะได้ตรงตามเกณฑ์ปกติ หรือว่าจะดวงดีนิดนึง หรือว่าเกมฟิกให้ดวงซวย ก็เดี๋ยวมาพิสูจน์กันเนาะ เดี๋ยวผมทำคลิปสรุปอีกทีนึง แต่นี้ก็คือสุ่มประจำวันไปก่อนนะทุกคน งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผน หวังอะไรก็เป็นตามที่หวังนะ แต่ถ้าอะไรๆไม่เป็นใจก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน แต่ถ้ามีความเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you นะครับทุกคน